คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่กาวและค่อนข้างหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ หรือถ้ายังยืนยันที่จะดูก็เอาที่พวกมึงสบายใจเลยไอสัตว์ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกัน Channel เช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมจะมาเล่า What If เกี่ยวกับเรื่องเกิดใหม่ลูกโอชินะครับ และหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ สมมุติว่าหากไอรอดจากเหตุการณ์ในวันนั้น มันจะเป็นอย่างไรแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย เรื่องก็จะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ไอได้พบกับเรียวสึเกะที่กำลังจะมอบดอกไม้ให้กับไอ ยินดีด้วยที่ได้ไปคอนเสิร์ตที่โดม แล้วเด็กๆล่ะ เป็นยังไงบ้าง ซึ่งคำพูดนี้ก็ชวนให้ไอคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมากับลูกๆ รวมถึงสิ่งที่ตัวเองเคยได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย แต่ในขณะที่กำลังจะคิดไปไกลอยู่นั้น ไอดันเหลือบไปเห็นมีดที่ซ่อนอยู่หลังดอกไม้ทำให้ไม่รอช้าไอก็ได้เตะมีดให้กระเด็นขึ้นไปในมือของเธอ จากนั้นไอก็ได้แทงเรียวสึเกะเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็ปกป้องลูกๆของเธอ เอื้อ เจ็บงั้นเหรอ มันก็ไม่เจ็บเท่ากับตอนที่เธอมีลูกตอนเป็นไอดอลหรอก เธอมันทรยศแฟนๆเอื้อ โทษทีนะ ฉันอาจจะเป็นคนที่ดูไร้ความรับผิดชอบ แต่ว่าฉันไม่ยอมให้ใครมารังแกลูกๆของฉันหรอก เธอมันก็แค่พวกโกหกหลอกลวงชาวบ้านไปวันๆ จริงอยู่ ฉันอาจจะเป็นคนที่ดูเจ้าเล่ห์กับขี้โกหก และก็ไม่รู้ว่าการรักใครสักคนนั้นมันมีความหมายว่าอะไร แต่ถึงอย่างนั้นก็เพื่อให้แฟนๆทุกคนนั้นได้มีความสุข และฉันเชื่อว่าคำโกหกเหล่านี้สักวันมันจะกลายเป็นจริง หากสิ่งที่ฉันทำลงไปมันทำให้คุณผิดหวัง ก็ต้องขอโทษด้วยนะ คุณเรียวสึเกะ ด้วยคำพูดนี้มันก็ทำให้เรียวสึเกะที่กำลังจะตาย ตกใจมากๆตรงที่ว่าทำไมไอถึงยังจำชื่อเขาได้ หลังจากที่อึ้งจนพูดไม่ออกไปได้สักพัก เขาก็ได้ตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ไอเป็นอะไรไหมอาควารีบถามด้วยความเป็นห่วง แม่ไม่เป็นไรหรอก แล้วลูกล่ะปลอดภัยดีหรือเปล่า แค่ไอไม่เป็นไรผมก็โอเคแล้ว ว่าแต่ศพนี่ให้ผมเรียกรถกู้ภัยมาเก็บไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่หาวิธีจัดการเอง นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋อ รูบี้ มันไม่มีอะไรหรอก เธอไปนอนพักต่อเถอะ จากนั้นอาควาก็ชวนรูบี้ไปนอนพักต่อ ซึ่งอาควานั้นต้องการที่จะช่วยไอปิดบังกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ พอไอเห็นว่าทั้งคู่ไปนอนพัก เธอจึงได้ติดต่อกับเพื่อนเก่า นี่ฉันขอรบกวนให้เธอมาเก็บศพที่บ้านฉันหน่อยสิ หลังจากที่ผ่านไปได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เพื่อนเก่าไอกับพวกก็ได้มาถึง ซึ่งเธอคนนี้ก็คือยอไบอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเริ่มจะกาวแล้วนะ นี่มึงกะจะแหกจักรวาลให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยไอสัตว์ ใจเย็นๆครับคุณคนดู ผมก็แค่อยากให้เนื้อเรื่องมันสมเหตุสมผลก็แค่นั้นเอง อ๋อ แล้วไปนะมึง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ไอจัง ว่าแต่ก่อนที่เธอโทรมามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ คืองี้ เรื่องมันยาว เดี๋ยวเอาเป็นว่าหลังจากทำความสะอาดบ้านฉันจะเล่าให้ฟังทั้งหมด จากนั้นพวกของยอก็ได้เก็บศพเรียวสเกะ แล้วก็ได้ช่วยไอทำความสะอาดบ้านให้ สาเหตุที่ยอและพวกเก็บงานได้เนียน เพราะว่าพวกเขาทุกคนเป็นนักฆ่า และก็นักลอบฆ่า ซึ่งยอเธอก็อยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนกับไอตอนเด็กแล้ว เนื่องจากว่าไอเป็นเพื่อนที่แสนดีและเชื่อใจได้ เธอจึงไม่คิดที่จะปิดบังและเล่าเรื่องของตัวเองทั้งหมดให้ไอฟัง ซึ่งด้วยความรักเพื่อนของยอ ยอจึงได้สอนฝึกวิชาศิลปะป้องกันตัวให้กับไออยู่บ่อยครั้ง นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมไอถึงป้องกันตัวจากเรียวสึเกะได้ ไอได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ทั้งหมดให้ยอฟัง จากที่พวกเราได้ฟังสิ่งที่คุณพูดเกือบทั้งหมด ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำอยู่นะ มันต้องมีใครสักคนชักใยอยู่เบื้องหลังแน่ๆ ฉันว่าเราไปหาที่เงียบๆคุยกันดีไหม จากนั้นทุกคนก็ได้ไปองค์กรลับของยอ แน่นอนว่าไอได้โทรติดต่อมิยาโกะเพื่อให้เธอได้ฝากดูแลอควากับลูบี้ แล้วไอก็ได้บอกเหตุผลมิยาโกะไปว่าขอทำธุระกับเพื่อนเก่าสักแป๊บหนึ่ง เป็นไปได้ไหมไอ ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังอาจจะเป็นเขาคนนั้น เธอได้บอกที่อยู่หรือขอร้องให้เขามาเยี่ยมลูกของเธอหรือเปล่า ทีแรกฉันก็ไม่อยากจะคิดหรอกนะว่าจะเป็นเขา แต่ว่ามันดันมีหลายปัจจัยที่เชื่อมโยงไปยังเขา เพราะไม่กี่อาทิตย์ฉันก็เพิ่งติดต่อเขาไปเองว่าให้มาเยี่ยมลูกบ้าง เอางี้ไหม รบกวนพวกคุณไปช่วยสืบหาข้อมูลของเขาหน่อยได้ไหม ถ้าหากเจอฉันกับยอจะเป็นคนไปจัดการเขาเอง ซึ่งพวกของยอตอบตกลง เพราะทุกคนเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของยอ อันที่จริงแล้วองค์กรของยอไม่ได้มีความสามารถเพียงแค่ฆ่าเป้าหมายอย่างเดียว แต่พวกเขานั้นมีความสามารถในการสืบหาเบาะแสด้วย ซึ่งในความอัจฉริยะของพวกยอทำให้ใช้เวลาเพียงแค่ 4 วันในการตามเบาะแสของเขาเจอ ซึ่งตัวของเขาคนนี้เนี่ยเป็นถึงแฟนเก่าของไอ และเป็นพ่อของลูบี้อควาด้วย เหมือนว่าแฟนเก่าของคุณเขากำลังวางแผนที่จะฆ่าสาวที่อยู่ในวงการไอดอลที่อุทยานแห่งชาติจิจิบุทามะไค เขาเลือกป่าที่อยู่ใกล้โตเกียวอย่างนั้นเหรอ เขาดูเป็นคนที่ร้ายและเหลี่ยม ผิดกับตอนที่อยู่ด้วยกันในสมัยเรียนเลย ซึ่งอันที่จริงยอก็เคยเรียนห้องเดียวกับแฟนเก่าของไอด้วย แต่เนื่องจากไอนั้นตั้งท้องกับแฟนเก่าก่อนเลิกลากันไปในช่วงที่กำลังจะจบม.3 บวกกับที่ยอต้องการจะตามหาความฝันในช่วงเวลานั้นพอดี นั่นจึงทำให้ยอนั้นแยกทางกับไอกันหลังจากที่จบม.3 ซึ่งแม้ไม่ได้เจอหน้ากันเกือบ 5 ปี แต่ทั้งคู่ต่างก็ยังติดต่อกันผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย และในช่วงที่ไอนั้นคลอดอควากับลูบี้ด้วยความหวังดีเธอก็อยากให้แฟนเก่านั้นนัดมาเจอหน้าลูกๆบ้าง นั่นก็แน่นอนว่าไอเองก็บอกเรื่องนี้กับยอ เพื่อให้พวกเธอสืบว่าแฟนเก่านั้นเป็นยังไงบ้าง หรืออยู่ที่ไหนยังไง แต่ปรากฏว่าหนึ่งในพวกของยอดันไปรู้ว่าแฟนเก่าของไอเป็นคนปล่อยข่าวฉาวของนักแสดงหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮิเมกาวะ แน่นอนว่าข่าวฉาวที่ว่าก็คือฮิเมกาวะแอบไปคบชู้กับชายปริศนาคนหนึ่งจนตั้งท้อง จนอุเอฮาระสามีของเธอรู้ความจริง มันก็ทำให้เขาใจแตกสลาย และก็เสียสติฆ่าฮิเมกาวะ แล้วก็ฆ่าตัวตายตามไป ซึ่งหนึ่งในพวกของยอไม่รู้ว่าใครเป็นชายชู้ รู้แค่ว่าแฟนเก่าของไอเป็นคนปล่อยข่าวแน่ๆ พอเขาเล่าเรื่องนี้ให้ยอฟัง แน่นอนว่าตอนแรกยอก็ไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นคนทำจริงๆ แต่พอหลังจากที่แฟนเก่าของไอได้สร้างวีรกรรมเพิ่มเติมอย่างเช่น อยู่เบื้องหลังการตายของผู้หญิงในวงการบันเทิงหรือวงการแสดง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มีหลักฐานหรือร่องรอยเชื่อมโยงไปถึงตัวเขาโดยตรง แต่อย่างน้อยมันก็สาวไปถึงตัวเขาโดยทางอ้อม เหตุการณ์นี้จึงทำให้ยอรีบบอกไอแน่นอนอยู่แล้วว่าไอไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แม้ว่ายอจะเตือนหลายครั้ง จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เรียวสเกะบุกมาฆ่าไอ ไอจึงเริ่มคิดแล้วว่ามันอาจจะเป็นไปได้ เพราะแม้ว่าแฟนเก่าของไอจะวางแผนได้เนียนหรือแยบยลแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันก็ทิ้งร่องรอยที่สาวไปถึงเขาโดยทางอ้อมอยู่ดี ตัดมาที่ปัจจุบันไอและยอได้ลักลอบเข้าไปในอุทยานแห่งชาติจิจิบุทามะไค ซึ่งไอจะขอล่วงหน้าไปก่อน แล้วให้ยอตามมาที่หลัง ไอเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้เจอแฟนเก่าของไอที่กำลังเดินหันหลังอยู่ ในขณะที่เขากำลังคิดว่าจะให้สาววงการบันเทิงตายด้วยวิธีไหนอยู่นั้น ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เป็นไปได้ยังไงทำไมเธอถึงยังไม่ถูกไอ้ stalker นั่นฆ่า ฉันว่าฉันแอบปล่อยข่าวแบบแยบยลแล้วนะแหมแหมได้เจอกันทั้งที เดี๋ยวนี้เธอทักทายกันแบบนี้แล้วเหรอคามิกิคุง หลังจากที่สิ้นสุดคำพูด ยอก็รีบบุกเข้ามาล็อกคอคามิกิทันที เบื้องหน้าแกเป็นคนที่เป็นกันเอง เข้าถึงง่าย แต่เบื้องหลังแกคือฆาตกรโรคจิตที่วางแผนแบบแนบเนียนและแยบยลโดยที่ไม่ลงมือฆ่าด้วยตัวแกเอง นี่คงจะเป็นสันดานที่แท้จริงของแกสินะ คามิกิ คามิกิตกใจเรื่องที่ไอยังรอด แล้วก็เรื่องที่ยอพุ่งมาล็อกคอเขา นี่พวกแกสองคน วางแผนกันมาใช่ไหม นี่ฉันอยากจะบอกอะไรเธออย่าง ไอได้เอามีดของเรียวสเกะแทงไปที่ขาซ้ายของคามิกิอ้า ขาฉัน นี่สำหรับผู้หญิงเคราะห์ร้ายที่แกเคยฆ่า ไอได้แทงไปที่ขาขวาต่อ ส่วนอันนี้สำหรับที่แกไม่ยอมมาเจอหน้าลูกๆ ก่อนที่ไอจะฆ่าคามิกิ อย่าฆ่าเขาเลยไอ ฉันขอจัดการเองดีกว่า ใช่ครับ ยอได้เอากริชสีทองอันคู่ใจของเธอปักไปที่หัวของคามิกิ ก่อนตายแกอยากจะสั่งเสียอะไรไหม ขอบใจที่ไม่ทอดทิ้งพวกเขา หลังจากที่สั่งเสียจบ คามิกิก็ตายทันที แม้ว่าคามิกิจะเป็นคนที่ชั่วช้าสามานมากแค่ไหน แต่ในใจลึกๆแล้วเขาก็ยังมีเศษเสี้ยวของความเป็นพ่ออยู่เล็กน้อย ทำไมเธอไม่ให้ฉันฆ่าเขาล่ะ ฉันกลัวว่าเธอจะได้รับภาพติดตาที่ไม่ควรจะจำยังไงล่ะ นี่เธอเป็นห่วงฉันขนาดนี้เลยเหรอ ฉันอยู่วงการนักฆ่ามานาน ฉันฆ่าคนมาตั้งเยอะ ฉันรู้ดีว่าการที่ฆ่าคนครั้งแรกมันรู้สึกยังไง ฉันไม่อยากให้เธอต้องมาประสบพบเจอกับภาพติดตาหลอนๆแบบนั้น เอาเป็นว่าเรารีบฝังศพเขาเถอะ หลังจากฝังศพคามิกิเสร็จ พวกเขาก็ไปล้างตัวที่แม่น้ำ แล้วยอก็รีบส่งไอกลับบ้าน มาม่าไปทำธุระที่ไหนมา ทำไมไปนานจัง แม่แค่ทำในสิ่งที่คิดว่ามันถูกต้อง ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ เอาน่ารูบี้ ไอคงมีเหตุผลของเธออะแหละ ถึงต้องใช้เวลานานขนาดนี้ แต่ก็อย่าปล่อยให้พวกเราเป็นห่วงสิ เธอไปนานซะขนาดเนี้ย มันก็ไม่แปลกหรอกที่พวกเขาจะเป็นห่วงเธอ ขอบคุณคุณมิยาโกะนะ ที่ช่วยดูแลพวกเขาตอนที่ฉันไม่อยู่ ต้องรบกวนคุณตลอดเลย เฮ้อ ช่างเถอะ เธอปลอดภัยก็ดีละ แล้วพรุ่งนี้ก็อย่าเบี้ยวงานคอนเสิร์ตละกัน ซึ่งเพราะเหตุการณ์ที่เรียวสเกะบุกบ้าน กับเหตุการณ์ที่ตามตัวคามิกิ จึงทำให้ไอต้องขออนุญาตเขาเลื่อนงานคอนเสิร์ตไปเกือบสัปดาห์หนึ่งเลย แน่นอนว่าไอได้ชวนให้ยอมาดูด้วย ซึ่งยอก็ตอบตกลง พอถึงวันคอนเสิร์ตทุกอย่างก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี ไอชวนยอมากินข้าว และแนะนำตัวให้กับอิจิโกะ มิยาโกะ รวมถึงอควารูบี้ด้วย เวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆ ก่อนที่ยอจะย้ายไปทำภารกิจที่ต่างประเทศ เธอก็ได้ขอไปกินข้าวบ้านไอ ซึ่งด้วยความมีน้ำใจไอก็ยินดีที่จะทำอาหารอร่อยๆ ให้ยอกิน พอทั้งคู่กินเสร็จต่างก็บอกลาซึ่งกันและกัน ถ้ามีอะไรอยากติดต่อหรืออยากให้ฉันช่วย ฉันก็ยินดีที่จะตอบรับความช่วยเหลือจากเธอ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ ทั้งสองคนต่างก็ได้บอกลาแล้วก็ต่างไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ไอได้เฝ้าดูรูบี้กับอควาจนพวกเขานั้นเติบโต แล้วก็ได้ทำตามความฝันที่พวกเขานั้นปรารถนาทั้งคู่ ส่วนยอก็ได้ทำตามหน้าที่ของตัวเองได้ดี จนถึงวัยเกษียณ และนี่ก็เป็นการจบแบบที่ 1 แน่นอนว่ามีแบบที่ 2 ซึ่งเนื้อหามันจะกาวมากๆ หากใครไม่ชอบเนื้อเรื่องกาวๆก็สามารถไปฟังท้ายคลิป หรือปิดคลิปไปเลยก็ได้ ส่วนใครพร้อมแล้วไปกัน ตอนจบแบบที่ 2 หลังจากที่ไอเต็มใจที่จะให้ยอมากินข้าวก่อนแยกย้ายกันไป ยอก็ได้ช่วยไอยกของ แล้วก็คุยเรื่องต่างๆที่ผ่านมา พอคุยไปได้สักพัก ทั้งคู่ก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ พวกเธอจึงหันไปดูรอบๆ ปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างหยุดนิ่งไปเลย ไอรู้ว่าท่าไม่ดีจึงรีบเข้าบ้านไปดูลูกๆ ปรากฏว่าทั้งคู่ก็หยุดนิ่งเหมือนกัน ไอทำอะไรไม่ถูก จึงรีบออกไปข้างนอกเพื่อหาคนที่ยังขยับได้เหมือนกับยอ ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังหานั้น ก็ได้มีประตูเทมแพดกลางออกมา จากนั้นก็มีพนักงานจากองค์กรปริศนาออกมา2คน ซึ่งสูตรของพนักงานทั้งสองคนนั้น มันเขียนว่า TVA ใช่ครับ พนักงานสองคนนี้ก็คือโลกิกับโมเบียสจากซีรีส์โลกินั่นเอง เจ้าถูกจับแล้วโฮชิโนะไอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน ทำเรื่องอะไรผิดล่ะคะ ถึงมาจับฉัน เจ้าแหกกฎเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะการมีอยู่ของเจ้ายอไบอา เอ๋ฉันก็ด้วยเลยคะ เรื่องมันยาวน่ะ เอาเป็นว่าพวกเธอมากับเราก่อนแล้ว เดี๋ยวฉันจะเล่าทุกอย่างทุกเรื่องให้พวกเธอฟังเอง ไม่ ฉันจะไม่ไปกับคนแปลกหน้า ในขณะที่ยอกำลังจะโจมตีใส่โลกิและโมเบียสอยู่นั้น โลกิก็ได้ใช้ TemPad เร่งเวลาให้พวกเธอนั้น ช้าลงจากนั้นโลกิก็แยกร่างเป็น 2 คนแล้วก็แปลงกายเป็นซิลวี่เพื่อจับกลุ่มทั้งคู่ พอจับกลุ่มเสร็จโมเบียสก็เปิดโปรเจคเตอร์ให้ไอดูก่อนว่าในเส้นเวลาหลักจุดเริ่มต้นและจุดจบของไอเป็นยังไง ส่วนของยอก็จะเป็นเหตุการณ์ในเส้นเวลาของจักรวาล Spy X Family พอทั้งคู่รู้ว่าการกระทำของพวกเธอมันสามารถสร้างความเดือดร้อนให้กับจักรวาลอื่น พวกเธอจึงยินยอมที่จะทำงานให้กับ TVA แน่นอนว่าสักวันไออาจจะได้กลับไปใช้ชีวิตในเส้นเวลาที่อควาและรูบี้สูญเสียเธอไปแล้วก็ได้ ส่วนฝั่งของยอก็เช่นกัน สุดท้ายแล้วทั้งคู่จะได้กลับหรือไม่ ก็ให้คุณผู้ชมคิดต่อเอาเองได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์นี่มึงจะจบแบบปลายเปิดแล้วให้พวกกูคิดกันเอาเองอีกแล้วเหรอใจเย็นๆครับพี่ ผมก็แค่อยากให้มันสนุกแล้วน่าค้นหาต่อก็แค่นั้นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ What If เกิดใหม่ลูกโอชิ ยอมรับตรงๆเลยว่าผมไม่ได้ดูเรื่องนี้แบบจริงจังและเจาะลึกอะไรมาก หากผมพลาดข้อมูลตรงไหนก็ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงปรารถนาที่จะให้เรียวสเกะและคามิกิตายอย่างอนาถซึ่งแน่นอนคลิปนี้ผมได้เติมเต็มความปรารถนาให้กับคุณผู้ชมแล้ว ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบครับผม